เอา ไอหมาทรยศ มึงจะรีบไปให้คำปรึกษาใครไม่ทราบฮะ อย่านะอย่าโดดเข้ามาอีกเชียวนะมันไม่ฟังเลย โอ้ย ขยันโดดด้วยอ่ะ ไปดูสภาพผมเหลือแค่นี้ทำไมต้องใส่ โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหโชคดีจริงๆที่มีกระสุนทะลุทะลวงเนี่ย หมดขอให้หมดเพราะว่า กระสุนเราหมดแล้วหมดก๊อกเลย ข้างบนใช่ไหมดีเราจะได้เตรียมสไลด์เลยโอเค มันขึ้นข้างบนเราเตรียมสไลด์แล้วเอ้า เอ้ยพวกเราสไลด์มันเสือกมาด้านล่างไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้ เอาไอ้นี่มันก็แม่นเกิน โอ้โห ผ่านการคำนวณมาอย่างดีแค่ไหนวะเนี่ย สไลด์แบบสไลด์ผิดทางโอ้ยสไลด์มาสไลด์ตามไม่มีโกงครับผม ตามไปทุกที่สไลด์ที่ไหนมันตามที่นั่นน่ะ เป็นแบบมีสติหน่อยใช่ไหม สติสติสติ เจอทางตันค่อยว่ากันอีกที ทำไมด่านนี้มันเป็นโล่งๆยังไงไม่รู้อะถ้าเป็นด่านอื่นๆเราเข้ามาแล้วตายไปไม่รู้กี่ทีแล้วนะเนี่ย ภาค2ภาค3ผมเล่นมาเนี่ยแบบ เดินแบบยังไม่ทันถึง2 3 9เลยขีดเอาขีดเอาอะ อุ้ยตัวโตจังเลย หอยจ้างบ้าเลยมาถอดลูกตาได้ จะแบบนึกมุกโจมตีอย่างอื่นไม่ออกเลยหรือไงวันนี้ เอาเข้าไปโอ้ยโดนระเบิดไปอีกทีหนึ่ง มันข้ามมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอผมนึกว่ามันจะร่วงลงตรงช่องว่างนี่ อะไรกันอะไรกันอะไรกัน มีเรื่องให้ตายแบบคาดไม่ถึงทุกทีเลยเกมดีให้ตายสิ โอเคจะไม่ไว้ใจแกแล้ว สไลด์เราไปเก็บสวยๆ มันคงไม่ตามเราลงมาถึงในน้ำหรอกนะ โอ้โหตามจริงด้วย โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด อันนี้มันมีแบบเกมนี้มันอัจฉริยะด้าน แน่สไลด์ส่วนทางอีกแล้ว เหลี่ยมเลย <laughs> แล้วมันเหลี่ยมได้ผลด้วย เดี๋ยวเหลี่ยมเจอเหลี่ยม หลังจากที่เราชนะด่านเมื่อกี้ไปเราจะได้กระสุนใหม่มา2อันนะครับผมนั้นเราจะมาลองพิสูจน์กันว่าเราได้กระสุนอะไรบ้างนะ เริ่มต้นกระสุนอันนี้ อ่ะเขาเรียกว่านี่เลย กระสุนวงแหวนนี่หว่า ฉันไม่มีทางสนใจหรอก ว่าแกจะพร้อมหรือไม่พร้อม เพราะงานของฉันก็แค่กำจัดแกเท่านั้นเอง เป็นไงเป็นไงดูเหมือนพระเอกขึ้นมาไหมอะ เหมือนไหมเหมือนพิมพ์หนึ่ง <laughs> เล่นไปเรื่อยสงสัยมากมีไฟลุกมันดับไฟได้เนี่ยมันดับไฟได้มันต้องมีอะไรอยู่ข้างบนไม่ใช่อยู่ข้างล่างแน่นอน เดี๋ยวลง ส่งผลดับไฟดู สรุปไม่มีอะไรทำไว้เพื่ออะไรวะ พาไปหน่อยดิพาไปหน่อยใช้บริการหน่อยอะ ทำไมไม่ขยับอ่ะ แล้วแบบแล้วผมจะโดดถึงอ่ะผมโดดไม่ถึงแล้วเนี่ย เองแบบช่วยพาไปหน่อยก็ ไปก็ไปเลยอ่ะ โอ้ย ต้องถึงอ่ะต้องถึงต้องถึง บอกแล้วต้องถึง เอ้า มันโอ้ย จะพุ่งแม่นมาก พุ่งตอนฉันกระโดดพอดีเนี่ยนะ อะไรมันโดนบันดาลใจให้แบบ